การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนปัจฉิมนิเทศหรรษา แน่นอนค่ะ อันนี้คือช่องแยกของอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป ซึ่งคิวมันเยอะนะคะ ขอการ์ตูนต้องทำใจ และถ้าใครขอมาไม่วงเล็บว่ารอได้ พี่ไม่แคปทุกกรณีนะคะ ด้วยความที่เป็นติ่งแฮร์รี่ก็เลยเปลี่ยนแฟนเพจเป็น feel แบบนี้นะคะ ใครอยาก support ก็ตามไปได้ที่แฟนเพจแตงกวา Lovely Sakura ทำมีมตลกเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ หัวข้อนี้ตกสำรวจเหมือนเคยค่ะน้องข้าวหอมขอโทษด้วยเพราะว่ามันดันไปอยู่ในอัลบั้มของช่องแยกนะคะ อ่ะทำให้แล้ว ฉันข้าวหอมค่ะ นี่คือโรงเรียนที่ฉันเรียนอยู่ ใกล้จะถึงช่วงปัจฉิมนิเทศแล้วด้วย ส่วนสีสเปรย์ที่ถูกเขียนไว้บนกำแพงโรงเรียนที่เขียนไว้แบบนั้นน่ะ มันก็มีสาเหตุค่ะ ชื่อโรงเรียนที่จริงน่ะ ก็คือโรงเรียนซากุระ
ฮัลโหล ฮัลโหล test อ่า สวัสดีครับ นักเรียน แย่แล้ว มันดูดก็เลยเผลอเหวี่ยงไปพะผอครับ
เฮ้ย จนได้สินะ ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมมีชุดแบบนี้เปลี่ยนอยู่
เอ้าเด็กพวกนี้นี่ หัวเราะเยาะผอทำไม ก็นี่ล่ะค่ะ โรงเรียนฉันมันมักจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยปกติแบบนี้อยู่เสมอจนเป็นเรื่องปกติ นั่นมันวิดีโอแห่งความทรงจำนี่นาแต่ว่าเป็นความทรงจำแบบใดก่อน ผิดเวอร์ชั่นอีกสินะ
โหย เป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจสุดๆไปเลยว่ะเพื่อน ดูนู่นสิ มีช็อตที่คุณครูสมชายลืมรูดซิปตอนสอนในคาบด้วยอะ
เฮ้ย แล้วดูอันนี้สิ มีนักเรียนแอบถ่ายไว้สินะ ครูสมศรีแอบกินขนมในห้องสมุด หันซ้ายหันขวาใหญ่เลย
แล้วดูนั่น มีช็อตที่ครูปรีชาเต้นบัลเล่ต์กลางสนามฟุตบอลเพราะแพ้พนันเด็กด้วยนะ
เล่นเอาผอ.กุมขมับเลยล่ะค่ะ เพราะช็อตเมื่อกี้ที่แกล้มไปโดนเค้กเนี่ยก็คงมีคนแอบถ่ายเอาไว้เหมือนกัน
เอิมหยิบมาผิดใช่ไหมคะเนี่ย รีบเปลี่ยนเถอะค่ะ ดูยังไงก็เป็นวิดีโอความทรงจำที่ผิดเวอร์ชั่น
เอ่อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บ
ต่อไปก็เป็นพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนค่ะ
เอิมเด็กชายสมคิด อัจฉริยะยอดเยี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวผิดพลาดอะไรหรือเปล่า หมอนั่นนะนะอัจฉริยะ
เด็กหญิงปิ่นมณี นักกีฬายอดเยี่ยม
นี่ยิ่งแล้วใหญ่ยายนี่แค่วิ่งสิบเมตรยังหอบ
เด็กชายบอย นักเรียนดีเด่น
ดีเด่นกี่โมงครับ วันก่อนมันเอาจิ้งจกมาใส่ใต้ลิ้นชักผมด้วยอะ
สุดท้ายแล้วผอ.ก็ต้องประกาศพักเบรกเพื่อให้ฝ่ายทะเบียนไปแก้ไขชื่อกันใหม่ค่ะผิดหมด ส่วนเนี่ยเซอร์ไพรส์จากรุ่นน้องด้วยการโชว์เต้นพิเศษ เกือบจะดีอยู่แล้วเชียวแต่เผอิญว่าเกิบของรุ่นน้องคนหนึ่งลอยมาค่ะกลางวงเพราะว่าเต้นสุดเหวี่ยงมากไปหน่อย ส่วนสุดท้ายก็เป็นส่วนส่งท้ายแล้วค่ะของงานปัจฉิมนิเทศในโรงเรียนซากุระของเราผอ.ขึ้นกล่าวอำลาอย่างสุดซึ้ง
ตลอดเทอมที่เรียนกันมามีเหตุการณ์มากมายครับ แล้วเราก็ผ่านพ้นมันมาด้วยกัน
แต่ก็นะด้วยความที่เป็นโรงเรียนเนี้ยมันจะธรรมดาได้ยังไงขณะที่กำลังซึ้งนั้น
ขออภัยครับ ใครจอดรถขวางหน้าห้องน้ำคุณครู รีบมาย้ายรถด่วนเลย เพราะว่าคุณครูสมชายติดอยู่ด้านในออกไม่ได้ครับ
ก็นะจังหวะโทรโข่งของพานโรงดังโพล่งขึ้นกลางปล้องแบบเนี้ยเป็นใครก็เปลี่ยนฟิลซึ้งแทบไม่ทันค่ะ เอ้าเจ้าแมวมาเล่นกันสิเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ แน่นอนค่ะส่งท้ายด้วยการที่พวกเราต่างได้รับของขวัญปัจฉิมเป็นที่ระลึกกันไป
นี่มาเที่ยวกันตอนเลิกเรียนแล้วทั้งทีเล่นม้าหมุนธรรมดามันจะไปสนุกอะไรล่ะเล่นม้าหมุนสควิดเกมดีกว่า เอาสิถ้าฉันได้เป็นผู้คุมฉันจะปิ้วนายคนแรก
เชิญจ้าเด็กๆ ไปนั่งประจำที่แล้วห้ามลืมรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นความทรงจำดีๆของฉันและเพื่อนๆในชั้นเรียนค่ะ ส่วนอันนี้ที่ผู้สร้างเขาเติมมา อันที่จริงมันจบเรื่องแล้วล่ะ จะให้ดูว่าพนักงานติดมาด้วยซะงั้น ซึ่งนางจะไปสิ้นสุดที่ไหน ดูกันเลยค่ะ ไหนใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ระหว่างถ่ายทำบ้างคะ สรุปแล้วอามิฟูจิตสึนางก็ไม่ได้หายไปไหนนะ นางก็แค่หลุดลงไปบนรางแล่นเครื่องเล่นนั่นแหละค่ะ ไม่รู้จะบาดเจ็บได้หรือเปล่าด้วย เอาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ขึ้นหน้าฟีดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนทางด้าน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดทั้งความลับการ์ตูนเกี่ยวกับเกมซากุระของช่องพี่ต้อง Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วค่ะ กดรับเป็นทุกอย่างจะได้แจ้งเตือนทั้งหมดนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วค่ะ